โอเค เรา win ไปแล้วนะครับ1ไม้นะครับโอเค win ไปแล้วครับเรียบร้อยนะฮะ สวัสดีครับกลับมาเจออีกแล้วนะครับกับ Trader Hero นะครับวันนี้เราจะมีสคริปต์ดีๆมาแนะนำนะครับเป็นสคริปต์แนวรับแนวต้านแบบออโต้นะครับซึ่งบางคนเนี่ยที่มาเริ่มเทรดใหม่ๆนะครับอาจจะดูแนวรับแนวต้านไม่ถูกนะครับเราเลยมีสคริปต์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถที่จะใช้ในการดูแนวรับแนวต้านได้โดยที่ไม่ต้องตีเองนะครับเป็นแบบออโต้เลยนะครับวันนี้เราจะมาสอนการใช้งานกันนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับในหน้าจอเนี่ยจะเป็นเส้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 นหลายๆเส้นนี้นะครับอันนี้คือสคริปต์แนวรับแนวต้านที่ตีแบบอัตโนมัตินี่เองนะครับวิธีการติดตั้งสคริปต์นะครับเราไปที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่สคริปต์นะครับหลังจากนั้นเราไปที่เพิ่มด้วยตัวเองนะครับอันนี้นะเสร็จแล้วเราลบออกนะครับ Ctrl A นะครับลบออกให้หมดเลยเสร็จแล้วเราก็วางลงไปนะครับ Ctrl V นะครับวางตัวสคริปต์ที่เรามีลงไปนะครับจากนั้นให้กดบันทึกนะครับแล้วก็กดบวกนะครับหลังจากนั้นตัวสคริปต์ก็จะมาโผล่ขึ้นตรงนี้นะหลังจากที่เราติดตั้งสคริปต์เรียบร้อยนะครับเราจะเห็นสคริปต์เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะว่าการใช้งานจะทำยังไงนะครับถ้าคนเข้าใจในการทำงานของแนวรับแนวต้านนะครับก็คือจุดที่มีการกลับตัวของกราฟนะครับอย่างเช่นจุดที่มีการซื้อมากเกินไปก็จะมีการกลับตัวลงมานะครับและจุดที่มีแรงขายมากเกินไปก็จะมีการซื้อขึ้นไปนะครับอย่างเช่นจุดนี้เป็นต้นนะครับด้านล่างแบบนี้นะครับก็เป็นจุดที่มีการขายหนักมากลงมาถึงด้านล่างนะครับจนทำให้มีการซื้อขึ้นไปสุดท้ายก็จะมีการเด้งขึ้นไปแบบนี้นะครับจะเห็นว่าตัวสคริปต์แนวรับแนวต้านเนี่ยจะมีการตีก็จริงนะครับแต่ก็จะไม่ได้ตีทุกจุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพื้นฐานของแนวรับแนวต้านที่เป็นสคริปต์ออโต้ตัวนี้อาจจะแค่พอใช้งานได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับที่เราดูด้วยตาตัวเองนะครับอย่างเช่นถ้าผมมองด้วยตำแหน่งนี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับแนวรับจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ตัวสคริปต์ไม่ได้ตีเอาไว้ให้นะเพราะฉะนั้นแล้วเราเอามาดูเป็นแนวทางที่พอจะใช้งานได้ครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราศึกษาจริงๆจังแล้วเนี่ยเราตีเองน่าจะดีกว่านะครับแต่นี้สำหรับเบื้องต้นนะผมพาเอามาแนะนำให้นะครับเรามาเริ่มการใช้งานนะครับหลักการของเราก็คือเราจะใช้วิธีการเทรดตามแนวนะครับแล้วก็จะเทรดทั้งหมด3ไม้นะครับเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนะเพราะบางทีเราเทรดแล้วเนี่ยไม้แรกอาจจะไม่ชนะนะครับแล้วก็ต้องมีการทบไม้2แล้วก็ทบไม้3ตามสูตรของ Sixy นะครับซึ่งจะต้องทบ3ไม้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราสามารถจะชนะตลาดได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะตั้งเป้าไว้ว่าจะเทรดที่ประมาณสัก3ไม้แล้วกันนะครับผมปรับหน้าตาหน้าจอใหม่นะครับเป็น4คู่เงินแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะได้เห็นว่ากราฟตัวไหนที่ใกล้แนวแล้วเราก็จะได้มาเทรดกันนะครับถ้าเราดูทีละหน้าจอจะทำให้เราดูไม่ทันนะเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับถ้าตัวไหนใกล้แนวแล้วเราจะเทรดกันนะครับจะเห็นว่าคู่ EU นะครับตอนนี้ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับกำลังจะใกล้ถึงแนวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเข้าเทรดนะครับจะเห็นว่าตรงนี้ยังไม่ถึงแนวนะแต่ก็ขึ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจะทำการตั้งเงินไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าลงมาถึงแตะเนี่ยผมจะเข้านะเดี๋ยวขึ้นไปก็ปล่อยขึ้นไปนะครับโอเค มาผมกดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นไปตามแนวที่เราวางไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ชนะเราก็แค่ทบไม้ตามระบบนะครับ3ไม้ครับสังเกตว่ามีการทะลุลงมานะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าทะลุลงมาเนี่ยยังมีแนวข้างล่างรองรับอยู่นะครับ ผมคาดว่าน่าจะกลับตัวสักอันหนึ่งเลยนะครับ โอเค เราวินไปแล้วนะครับ 1 ไม้นะครับ 872.19 ครับ ด้วย เวลาอันรวดเร็วนะครับ ตอนนี้เราได้กันไป 1 ไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูอีก 2 ไม้นะครับ เราโชคดีมากเลยนะครับ ที่เราเข้าที่ไม้แรกแล้ววินเลยนะครับ คู่ GU นี่ก็สวยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็กลับตัวเหมือนกันนะ แต่เราไม่ได้เข้ากันนะครับเดี๋ยวเรารอดูต่อไปครับเอาละครับสำหรับทุกคนที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ แล้วเริ่มสนใจอยากจะใช้สัญญาณ 1 นาทีแล้วนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ทักแอดมินเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดอยู่ในภายใต้ description ของคลิปนี้นะครับ ทักเข้ามาพูดคุยกัน แล้วเรามาเจอกันทำกำไรพร้อมกันได้เลยนะครับ นอกจากเราจะมีสัญญาณให้ใช้ฟรีแล้ว เรายังมีห้องเทคนิคลับครับ ซึ่งจะเป็นห้องที่มีโค้ชหลายๆคนเลย คอยสอนเทคนิคในการใช้ประกอบการตัดสินใจในการเข้าของสัญญาณในแต่ละครั้งอีกด้วยนะครับ และถ้าหากสมัครโบรก 8x ผ่านลิงก์ในกลุ่มของเรานะครับ ก็จะได้มีเงินทดลอง 10,000 เหรียญ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปเทรดเพื่อทดลองเทคนิคต่างๆ ที่ได้ร่ำเรียนจากกลุ่มของเราไปด้วยนะครับ และยังสามารถเติมเงินเพิ่มได้เรื่อยๆด้วยครับ แล้วเรามาโกยกำไรด้วยกัน มาเจอกันนะครับเอาละครับ ตอนนี้ปรับเพิ่มอีก 2 คู่เงินเข้ามานะครับ เพื่อที่จะมีสัญญาณเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าตรงไหนน่าเข้านะ โอเค คู่ EU นี่นะครับลงมาอีกแล้วนะครับ อาจจะเข้าที่คู่ EU นี้นะครับ สังเกตว่าเคยลงมาแล้ว 1 รอบนะครับ อาจจะมีการทะลุนะครับ แต่ว่าบางทีก็อาจจะกลับได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะลองมาเข้าดูนะครับเริ่มขึ้นไปแล้วนะ อันนี้อยู่ที่แนวรับแนวเดิมนะครับ มีการขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้านะครับ เดี๋ยวเรารอดูเชิงกันก่อนนะครับว่าจะมีการลงมาอีกหรือเปล่านะ การที่ลงมาแนวเดิมเนี่ยบางทีอาจจะทำให้แนวนั้นน่ะอ่อนแรงลงได้นะครับ แล้วก็ไม่เด้งขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นเราต้องลองสังเกตดูครับว่ากราฟจะพยายามลงมาต่อหรือเปล่า ถ้าลงมามีโอกาสทะลุ เราก็รอที่จะเล่นในแนวต่อไปได้นะครับ ตอนนี้ต้องสังเกตแท่งนี้ก่อนว่าชนะหรือเปล่าชนะไปแล้วนะครับ ตรงนี้ลองดูแท่งต่อไปว่าจะขึ้นต่อหรือว่าจะลงมาซ้ำที่แนวเดิมนะครับ ถ้าลงมาซ้ำที่แนวเดิมบางทีแล้วอาจจะทะลุลงมาได้ เราก็รอเล่นที่แนวต่อไปด้านล่างได้เลยนะครับตอนนี้กลับตัวขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าน่าจะขึ้นต่อไปนะ เราก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราหาจังหวะดีๆใหม่แล้วเข้าใหม่กันนะครับให้คู่ AU นี่นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปถึงแนวต้านนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าคู่นี้ดูนะโอเคเดี๋ยวผมรอให้ขึ้นไปถึงอีกสักหนึ่งรอบนะครับ อาจจะรอให้จบที่แท่งนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ 51 แล้วครับ อีก 8 วินาทีครับ เราจะกดลงกัน ผมลืมบอกไปนะครับว่าแนวรับแนวต้านกดลงครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าวิธีการเล่นตามแนวรับแนวต้านเนี่ยส่วนมากเราจะเข้าที่จุดกลับตัวนะครับ เพราะว่าการที่เป็นแนวรับแนวต้านเนี่ยจะมีการกลับตัวของกราฟอยู่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพยายามเล่นเทคนิคคือการกลับตัวนะครับ เราจะไม่เล่นการทะลุตามน้ำหรืออะไรนะครับ AU ครับ ลงมาสวยงามมากครับเมื่อสักครู่นี้ แต่ขอให้ ยังค้างอยู่นะครับอย่าขึ้นไปข้างบนนะผ่านไปแล้ว30วินาทีนะครับเหลือแค่30วินาทีเท่านั้นนะครับรอดูว่าจะชนะหรือเปล่าถ้าไม่ชนะเราก็ต้องทบตามสูตรนะครับเหลืออีก15วินาทีนะครับ
4 3 2 1
Win อีกแล้วครับโอเคไม้ที่2ของเรานะครับ AU นะครับได้มาอีก 872.02 นะครับตอนนี้ผ่านมาแล้ว2ไม้ครับเป้าของเรา3ไม้ขออีก1ไม้ครับจะจบกับการเทรดเทคนิคแนวรับแนวต้านนะครับตอนนี้เรารอดูกันต่อนะครับว่าจะมีตัวไหนที่น่าเข้าอีกหรือเปล่านะครับตรงจุดที่เป็นแนวนะครับเราจะพยายามเข้าจุดที่เป็นแนวสำคัญนะเราจะไม่เข้าแนวที่เป็นแนวยิบย่อยยิบย่อยนะครับบางทีอาจจะมันย่อยเกินไปนะอาจจะไม่ใช่แนวหลักแล้วบางทีอาจจะทำให้มันไม่กลับตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะฉะนั้นเราควรเลือกจุดใหญ่ๆเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับGU ครับตรงนี้ GU ลงมาชนแนวนะครับแต่สังเกตว่าลงมาชนหลายครั้งแล้วนะครับอาจจะทะลุได้นะและด้านล่างไม่มีแนวรองรับนะครับยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องคิดดูว่าจะเข้าหรือเปล่านะผมปล่อยไปก่อนนะครับคู่ EU นะครับตอนนี้กำลังจะไปชนแนวนะครับไม่แน่ใจทะลุหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเข้ากันนะครับมากดลงครับเอาทะลุขึ้นไปแล้วนะครับแต่เรากดกันไปแล้วครับเดี๋ยวยังไงเรารอดูนะครับเพราะว่าต่อให้เลยแนวขึ้นไปแล้วนะครับก็ยังมีแนวอื่นด้านบนนะครับรองรับอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีถึง3ไม้นะครับในการเทรดนะตามระบบเราจะทบ3ไม้นะครับเพราะฉะนั้นไม้ที่1ถ้าไม่วินเราทำการทบกันนะครับตอนนี้เหลืออีก20กว่าวินะครับถ้าไม่วินเราจะทบด้านบนได้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะใช้เทคนิคการซอยไม้ก็ได้นะครับซอยเพื่อที่จะได้ราคาที่ดีขึ้นนะโอเคตอนนี้เรามาจัดอยู่ที่ EU นะครับโหลงมาได้นะครับสวยงามนะครับขอให้วินนะครับเหลืออีก15วิ
4 3 2 1
โอเค win ไปแล้วครับเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ3ไม้ของเรานะไม้ละ800กว่านะครับรวมเป็น8 3 24 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับเราเทรดกันมาไม่นานเราสามารถทำกำไรได้เท่านี้นะครับก็ถือว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะครับในการเทรดตามแนวนะครับเทคนิคการกลับตัวนะครับโดยที่เราใช้เส้นสคริปต์ตัวอัตโนมัติตัวนี้นะครับซึ่งสคริปต์ตัวนี้สามารถขอได้จากแอดมินนะครับถ้าใครสนใจก็ทักลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับจะมีสคริปต์ให้นะครับโอเคครับถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับการใช้สคริปต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีวิธีการสอนการใช้สคริปต์ตัวนี้ร่วมกับสัญญาณ1นาทีนะครับเพื่อที่จะสามารถทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการที่จะเทรดนะครับและเราได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมนะครับสำหรับใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อมาขอสคริปต์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ